โอ้ย FC ติดดักวะครับ FC ติดดักขึ้นมานำเจ้าหานแล้วตอนนี้ พบกับช่องหมอลำมักจ่มครับพี่น้อง ถ่ายมาท่าน ถ่ายมาท่าน ถ่ายมาท่านจระเข้ FC ติดนางเอกดูบนครับ ครับพี่น้อง เขาก็เตยล่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ขอบคุณแฮงฮักแฮงศรัทธาจากหลายๆหม่องหลายๆบ่อนทุกทั่วสารทิศเด้อ ฮักแพงแบ่งปันพี่น้องเฮา 19 เมษายนเราเจอกันที่บ้านโคกสะอาด ตำบลวังแดง พี่น้องให้กำลังใจหมอลำเพื่อน สอดแจ้งจ่างป่างคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง วันนี้นะคะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกๆนาย แล้วก็ขอบคุณผู้ว่าการเมืองทุกๆนายเด้อ มาอย่าขับ มาอย่าขับนะจ๊ะ เดินทางกลับสวัสดิภาพกันทุกคนทุกคน โชคดีตลอดปีและมั่งมีตลอดไปจ้า
ได้ลาแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
ในที่สุดก็ได้ลำพี่น้อง <laughs> ในที่สุดก็ได้ลำ ได้ตัดช่วงลำเขาในคลิปนี้อยู่ มันมาฮอดฉาก 10 จักเทื่อเนาะพี่น้อง มันบ่ได้ลำจักเทื่อนะครับผม นะครับ ได้ลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะเก็บของก่อนนะครับผม เดี๋ยวพี่น้องตัดภาพไปก่อนเก็บของ นี่ครับพี่น้อง เอาไปเก็บของเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
แล้วก็ของหิดาข่อย
กีฬาพี่ หมู่เขาไปทางพี่ สายฟ้า หมู่เขาออกทางพี่ เฮ้ยเนาะ เก็บเถาะ เก็บเถาะ เก็บซ่าๆ เซื่อๆ เขาสุยอ้อยพระอ้อยเณรตี ถ้าอ้อยแดนเซอร์ตีแล้วมันเก็บของซ่า มันเป็นจังซี่เหรอตัว ซุมพระเอกมันค่อยเคี้ยว ยกเว้นพระเอกฟุก
ฟุกดาบเคี้ยว
<laughs> มากเลย นะครับพี่น้อง บรรยากาศเตล่านะครับผม ไม่ นั่งผมหอมตีนเครื่องนี้ผม มีตีแม่ออกคำมา
เออ เขาใช้มาไปไว้มาว่ากันงวยก็
แต่เบิ่งได้จังหน่อยไม่แย่นข้างเงี้ยแล้วสิประกาศใส่พยาบาลเด้อ ว่าได้ดอกมันนี่ดอกละร้อย
เออ ห่อเดี๋ยวเสียนี่
สิไปใช้บ้านเนี่ย ย่างเลาะติ
ย่างหากิน
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับเต้ยลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทีมงานก็กำลังเก็บสิ่งเก็บของครับพี่น้อง ทีมงานก็กำลังเก็บสิ่งเก็บของเตรียมนะครับผมไปงานที่หนองเรือนะครับผมมายังหัวกระเอื้อกระเอินมาครับเฉย โอ้มาตั้งยีจังลูกด้วย นี่นะครับพี่น้อง ทีนี้ทีม ชาวบ้านของเราก็ กำลังพากันช่วยเก็บขยะนะครับพี่น้อง พี่น้อง มื้อแรกพี่น้องตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา ลำเป็นน้องพระเอกหัวกะได้ลำนะครับพี่น้อง ปื๊ดดอกแคป่าไหม อาจจะสวรรค์เด้อพี่น้อง สวรรค์ดอกแคป่า ขอบคุณนะครับขาวๆนะเพราะมันขยะเด้อพี่น้องเด้อดอกแคป่าเด้อ นี่พี่น้อง ครับ นะครับพี่น้องโอเค พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโดยรวมนะครับผม มื้อแลงนะครับพี่น้องพ้อกันอยู่ที่บ้านหนองเรือนะครับผมอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง เสร็จจากหนองเรือก็ไปบ้านโคกสะอาดบ้านพระเอกเต้พระเอกนิกกี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ผู้ใดมาเนี่ยเขาชุดผู้ใดเนี่ย
นั่นดิ
ที่
อย่าพ่อฟ้า
เอาไปมีชุดเดียวไปมีหลายชุดแท้
สายฟ้าหั่นนี่บักโดง
ผู้ใดอีก
บักโดงหัวหน้าวงมันใส่เองมันใส่เอง
นี่ เดี๋ยว ไม่ยังกัน
บอกผิด
เอา
มันใส่เองมันใส่เอง
นี่
เขาเลยสิรู้ว่าเป็นผู้ชาย เอากับมึงใส่เอง เขาเลยสิรู้
เฝ้าย่างผ่านนะเถอะอะไรหวีแท่งเอาไว้บาทนี่หรอก
โอ้
หมอบอกผู้นี้
โอ้ย
ย่างเชื่อจ้าจ้าคันนี้แดนเซอร์เนี่ยกะเอื้อกะอัก ยังเหมือแรงมาสั่นไปนอนกวาดขู่อยู่
หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้งคืออะไร
กูปวดเหี่ยวว่ะไปเหี่ยว
อย่างนี้คือมีอันผู้มีขี้
นำโคกับผู้
ผู้ไปซอยดาวตัวนี้
สอยดาว ม้อนกับสอยดาว
น้ำโคกกับน้ำโคกลากดอก
แม่น้ำโคกลัก
ว่าบ่เป็นหยังดอก กินโลด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะดูเอา
ขอบคุณค่ะทุกว่างๆผู้เดียวนะ
แล้วเร็วมากผู้เดียวใครบอก
เออ
ว่างๆผู้เดียว
บ่เกี่ยว
เออ ไปขึ้นรถ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แล้วกันนะ เอาพี่น้อง จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ พี่น้อง มาเข้ามาจากไหนนี่ เอ้ย สิมาเข้ามาไหน
กูหยาบ่ใจเขา
จี้ เออ ปาด มันสิคุยรถนี้จากข่อย
จากจุดนะสู
จี้
แต่ว่าขี่มา
เอา